กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ หรือปภช.สั่งการให้ทุกจังหวัด Kick Off เคาะประตูบ้าน ห้ามเผา วันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์นี้ นายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษากองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ หรือปภช.เปิดเผยว่าในการประชุมวันนี้กรมควบคุมมลพิษได้รายงานถึงสถานการณ์ฝุ่น ณ เวลา 7 นาฬิกาพบว่าหลายพื้นที่มีค่าฝุ่น PM 2.5 อยู่ในระดับสีส้มใน 48 จังหวัดในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังมีคุณภาพอากาศเกินมาตรฐานในระดับสีส้มทุกพื้นที่ สำหรับจังหวัดที่มีค่าฝุ่น PM 2.5 สูงสุดในวันนี้อยู่ที่จังหวัดตราด สูงถึง 71.8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และคาดการณ์ว่าสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 จะยังสูงต่อเนื่องจนถึงวันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ จากนั้นจะมีลมจากภาคเหนือและภาคใต้พัดเข้ามาทำให้สถานการณ์คลี่คลาย ส่วนของผลการดำเนินงานในห้วงที่ผ่านมาหลายหน่วยงานและหลายจังหวัดได้รับทราบแนวทางและเริ่มเข้มงวดกวดขันมาตรการงดการเผาและการจัดการปัญหาไฟป่าหมอกควันทั้งในพื้นที่ป่าและพื้นที่เกษตรกรรมแล้ว อาทิภาคอุตสาหกรรมได้มีการสั่งปิดโรงงานน้ำตาลที่มีการเผาไปแล้ว2แห่งในจังหวัดอุดรธานีและลพบุรี ทั้งนี้ในวันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์นี้เวลา 10 นาฬิกาปภช.ได้มีข้อสั่งการให้ทุกจังหวัดจัดกิจกรรม Kick Off เคาะประตูบ้าน ห้ามเผา เพื่อเป็นการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันทุกพื้นที่ โดยใช้กลไกท้องถิ่น ลงพื้นที่เคาะประตูบ้าน ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจ และปลูกจิตสำนึกให้กับประชาชน ร่วมกันไม่เผาเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคน